มาอีกแล้วครับ GLC สินค้าขายดีไอเทมลับที่ AB Premium Motor นะครับ เอามาไว้ตลอดตลอด เพราะคุณลูกค้าสั่งจองทุกอาทิตย์ไปครับ ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ เอามาดู GLC นะครับโฉมสุดท้ายนะครับที่เขามีการเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ในเครื่องของล้อต่างๆนะครับ CC เครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวมาดูครับความสมบูรณ์คันนี้เป็นยังไงนะก็รูปแบบกระจังหน้าอะไรต่างๆนะก็ยังเป็นเหมือนโฉมปี 17-18 นี่แหละครับ แต่คันนี้เป็นปี 2019.20 รถมือเดียวนะครับ โลโก้อะไรต่างๆนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะฮะก็ดาวใหญ่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ โลโก้ด้านบนฝาโปร่งเป็นสีดำนะครับ คันนี้สีขาวเดิมๆจากโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักใดๆนะครับ ได้ AMG ด้วยนะครับ ด้านล่างคิ้วโครเมียมของเขานะครับ นี่คือเสน่ห์เลยนะครับ แล้วก็ park sensor รุ่นนี้ให้มา 6 จุดเลยนะครับ มีกล้องอยู่ด้านหน้าด้วยนะฮะตัวนี้ก็แอบซ่อนได้ดีนะครับวางในตำแหน่งที่ไม่ดูเกะกะสายตาครับนะฮะมาดูด้านข้างกันหน่อยนะครับล้อลายใหม่นะฮะเขาจะเป็นสไตล์แบบนี้นะฮะเป็นแบบผ้าก้านคู่นะครับ ก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับ เป็นล้อ AMG นะครับ ยางคันนี้ก็โอเคนะครับ ใหม่ยางโอตานิปี21นะฮะโอเคนะครับก็สภาพยังพอได้อยู่ล้อหลังยางหลังเต็มนะฮะด้านข้างมีกล้องนะครับนะฮะชายบันไดใหญ่นะครับ step ได้นะครับ ข้างบนมี rack หลังคาให้นะครับมือเปิดแบบ Smart Entry นะครับเอามาดูเพจกันหน่อย เพจตัวถังนะครับ เลขตัวถังนะครับ ซอกประตูนะครับ ไล่ดูเลยนะครับเนี่ยนะฮะเดิมๆนะฮะเดิมๆเดิมๆเดิมๆด้านหลังนะครับไล่ดูเลยนะครับ เอาให้ดูกันแบบจุใจไปเลย โอนเงินได้เลยคันนี้นะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อันนี้จะเป็น AdBlue นะครับ แล้วก็เติมดีเซลนะด้านข้างก็จะเป็นเมนูบอก เติมลมเท่าไหร่ เติมน้ำมันอะไรนะครับ ก็เป็นคู่มือการใช้เล็กๆน้อยๆนะครับ ดูไฟนะครับสมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกไม่มีรอยลายงาอะไรต่างๆนะครับขับเคลื่อน4ล้อครับ 4MATIC นะครับ ไฟทับทิมด้านล่างนะครับอยู่ครบนะครับ park sensor ด้านข้างให้มาด้วยนะครับ ถอยจอดเบียดจอดก็จะทำให้ง่ายนะครับ ใบปัดน้ำฝนหลังครับ ยังโอเคยังสมบูรณ์อยู่นะฮะ ไฟดวงที่3นะไฟเบรกยาวนะครับ ก็สมบูรณ์นะครับ ไม่มีร่องรอย ลายงาอะไรต่างๆนะครับ ด้านล่างเป็นแบบท่อคู่สไตล์ AMG นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ท้ายไฟฟ้านะครับสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่โช้คอัพตัวดันนะครับ ก็สมบูรณ์นะครับ ของครบนะฮะของครบนี่ฮะนะครับ อยู่นี่นะครับ รถศูนย์ไทยแลนด์นะครับ ดูโครงสร้างกันหน่อย ขาดไม่ได้นะครับ ตรวจสอบให้เลยนะครับ คือพูดง่ายๆคือถ้าเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวเนี่ย จะซื้อรถสักคันนะฮะ ดูคลิปของเราเนี่ยซื้อได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะฮะ มันก็เหมือนการรีวิวเนี่ยนะฮะ เราก็เปิดให้ดูทุกอย่างไปดูข้างในกันด้วยนะครับไปครับมาดูด้านในกันบ้างนะครับ ดูแผงประตูนะครับ trim ลายไม้ของเขาเนี่ยดีไซน์ค่อนข้างสวยนะเป็นแบบสีดำนะคล้ายๆแบบลายแบบม้าลายเนี่ยมันไงสวยนะ แล้วก็ Memory เบาะเขาดีไซน์แบบใหม่ ตรงนี้สามารถปรับยืดน่องได้นะครับ เลื่อนไปนะครับ คนที่แบบมีขายาวๆนะก็สามารถที่จะยืดน่องได้นะครับ ไปได้ไกลค่อนข้างไกลเลยนะครับ ไฟฟ้าทั้งตัวนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงนะครับ มาในแบบ Burmester นะครับ ฝาลำโพงก็ดีไซน์สวยครับไปดูด้านในกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโฉมสุดท้ายนะครับ เป็นแบบ Push Start นะครับ multifunction ต่างๆนะครับ ค่อนข้างครบครันนะฮะ เลขไมล์130,000นะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็ service มาแล้วนะครับ จอต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะลิงก์บลูทูธกับโทรศัพท์คุณลูกค้าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ หน้าจอนะครับ Radio Navigator นะครับลองเช็คกันสักนิดนึงว่าอัปเดตกันมาหรือยังดูฟังก์ชันนะครับตัวรถนะครับ เวลานะครับ ประเทศไทยตรงนะครับ Owner Manual นะครับ กล้อง 360 องศาเป็นยังไงกันบ้างจะเช็คกันหน่อยนะครับ ด้านซ้ายประตูเราเปิดอยู่นะครับ ก็กล้องถอยหลังนะครับ จากด้านบนนะครับ ถอยซ้ายขวาใช้งานได้ดี 180 วิวโอเคนะครับ สมบูรณ์ถือว่าสภายในเบาะต่างๆ ก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์มาดูเมาส์ตรงกลางนี่ก็ไม่มีแตกดูสภาพของคอนโซลเนี่ยก็สวยนะครับ ให้ไล่ดูได้เลยนะครับ ว่าลายไม้ของเขาไม่มีการแตกนะครับ หรือว่าซ่อมอะไรมานะครับถือว่าลูกค้าเก่าเนี่ยดูแลดีมากนะครับ สวยงามนะครับ เก๊ไม่แตกไม่หักเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยครับไปครับ ด้านหลังนะครับ ผมย้ายมาจากด้านหน้านะครับ ไม่มีการกระเถิบเบาะไปนะครับ กว้างอยู่นะครับนะองศาทิศทางก็โอเคนะครับ นั่งได้ดีนะครับฮะกระจกต่างๆ ใช้งานได้ดีครับ ช่องลมนะฮะแอร์นี่ไม่ได้ปรับจากองศาตรงนี้ต้องขึ้นจากด้านหน้านะฮะนั่งสบาย legroom headroom นะครับ แล้วก็ไม่อึดอัดเนื่องจากเขามี panoramic ตรงนี้นะครับ มีหลังคาทำให้รู้สึกปลอดโปร่งโล่งนะครับ โล่งสบายมาก ไฟส่องสว่างต่างๆ ใช้งานได้ดีครับ ไปดูห้องเครื่องกันหน่อยครับไปครับ ตัวนี้ฝากระโปรงนะครับ เป็นแบบ push up แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเอาไม้ค้ำยันนะครับอ่ะมาไล่ดูกันหน่อยนะมอกต่างๆสติ๊กเกอร์อะไรก็อยู่ครบนะครับเนี่ย mark นะครับ จุด mark ก็ยังอยู่ครับ mark โรงงานนะครับ ไล่ดูกันไปทีละจุดนะครับ ให้ลูกค้าได้เชื่อมั่นได้เลยนะครับว่ามันไม่มีชนนะครับ มันหมดยุคนะอาการที่ เอารถชนมาซ่อมนะฮะขายมันไม่มีแล้วนะครับ มันไม่คุ้มทำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวนี้ภาคธนาคารต่างๆ เนี่ยก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเกรดรถยนต์นะฮะ ตอนนี้เนี่ยที่ AB Premium Motor คัดแต่เกรด A อย่างเดียวนะฮะ เวลาซื้อเข้าคัดแต่เกรด A อย่างเดียวนะ ก็เครื่องยนต์อะไรต่างๆ ตรวจสอบให้แอร์ระบบไฟนะครับ ระบบน้ำช่วงล่างทุกอย่างเช็คให้หมดนะครับ คันนี้รถเป็นปี 19 จด 2020 รถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นะครับ ตอนนี้ราคาถือว่าย่อมเยามากๆนะครับ คุ้มค่ามากๆ คันนี้มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ รับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับ ก็เอาไปแบบราคา สมเหตุสมผลนะครับ รับรองว่าไม่แพงมาก ไม่ถูกจนเกินไปแต่คุ้มค่านะครับ เอาไป 1,699,000 บาทพอครับ ดูคลิปนี้จากทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนในประเทศนะครับ อยู่ตำแหน่งไหนจังหวัดไหนนะครับ ที่ AB Premium Motor ไปส่งนะครับ สามารถทำสัญญานะครับ ผ่านไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ เอาไปเลยครับ ราคานี้นะครับ 169,000 บาทนะครับส่งทั่วไทยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.